เฮ้ยพี่ตูนฉีดอะไรอ่ะฉีดอะไรใส่ตัวองค์เทพอ่ะ
คือเวลาเราขอพรหรือว่าเวลาเราอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยคำขอของเราอะจะได้ไปถึงองค์เทพเร็วๆมันคือเคล็ดลับจากหมอปลายพรายกระซิบเขาบอกมาแล้วยิ่งหอมอะเทพก็ยิ่งรับรู้ฉีดให้ดมเลยอะเนี่ย
หอม
และที่สำคัญนะบอกเลยว่าเขาปลุกเสกเองกับมือทุกขวดยิ่งใช้อะก็ยิ่งเฮง
ขอลองหน่อยที
อ่ะคือให้ลองได้นะแต่คือต้องไปซื้อด้วยนะ
ได้
อ่ะ
โปรพิเศษสุดๆ น้ำหอมหน้าชลิติ สอง กล่อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท
แถมเหรียญนะสาลิกามหาเศรษฐีบอกเลยว่ามีติดตัวไว้นะเฮงปังยังไงก็รวยจ้ะเนี่ยลูกค้า confirm อีกแล้วต้องไปรับสายก่อน
ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน ห้า หนึ่ง ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก และรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่เพื่อรอรับสินค้า พร้อมเก็บเงินปลายทาง หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท ณชา หนึ่งศูนย์